ดูประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากมายจริงๆกรณีสุรินทร์จัดกิจกรรมพับตุ๊กตาช้างด้วยผ้าพื้นเมืองสุรินทร์ ทำสถิติโลก Guinness World Record ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์และท่ามกลางแดดอันร้อนระอุ มีภาพปรากฏด้วยซ้ำไปณเวลานั้นเนี่ยอุณหภูมิดุเดือดจริงๆเพราะมันจะมีอุณหภูมิขึ้นอยู่ด้วยในบางจุดแม่ผมไม่ได้เตรียมมาท่านผู้ชม เป็นลมเป็นแล้ง ผมหมายถึงด้านซ้ายนะ ด้านขวานี่คือเหล่ากรรมการ
อืม
ที่มาจับสถิติอยู่ในร่ม แล้วก็ไปอยู่ในนั้นประมาณสักสามชั่วโมงเป็นลมเป็นแล้งกันมากมาย แล้วน่าแปลกใจ เป้าหมายเนี่ยจะทำสถิติใหม่เลยคือ เก้าพัน กับ สิบ คน ปรากฏว่าสถิติที่ทำได้ต้องแสดงความยินดีหรือไม่ประการใด กรรมการ Guinness World Record ตรวจสอบและประกาศผลเป็นทางการ บันทึกสถิติโลก Guinness World Record การพับตุ๊กตาช้างที่มากที่สุดในโลกด้วยผ้าพื้นเมืองที่จังหวัดสุรินทร์
แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คนค่ะ
แล้วหายไปไหนประมาณสักสามร้อยไหม
ค่ะ
สองร้อยกว่าเกือบสามร้อยเป็นลมไปหรือเปล่า
อืม
ก็เลยนับไม่ครบ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ มีคำชี้แจงเป็นการภายในนะครับในส่วนของประชาสัมพันธ์ของจังหวัดใช่ไหมหมวย
ใช่ค่ะ ส่งข้อความชี้แจงผ่านทางไลน์นะคะ บอกว่าจากที่มีการวิพากษ์วิจารณ์การเกี่ยวกับกิจกรรมที่จัดขึ้น ขอเรียนว่าทุกฝ่ายที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมมีความตั้งใจ มีความปรารถนาดี เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และส่งเสริมให้ผ้าพื้นเมืองของสุรินทร์เป็นที่รู้จักในระดับโลก แล้วก็เล็งเห็นถึงความร่วมมือความสามัคคีของพี่น้องในจังหวัดนะคะ ส่วนเรื่องกำหนดเวลาจัดกิจกรรมเนื่องจากเป็นวันศุกร์ที่บางครั้งนักเรียนหลายคนอาจจะเดินทางมาจากต่างอำเภอ ต้องเดินทางกลับด้วยระยะทางที่อาจจะไกล เราคิดว่าเวลาที่จัดกิจกรรมน่าจะปลอดภัยสำหรับเด็กๆ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวปกติแล้วเวลาบ่ายสามโมงเย็น เป็นเวลาที่แดดไม่ร้อนจัด
ฮะ
ปกติแล้วช่วงบ่ายสามโมงเย็นของหน้าหนาวจะเป็นช่วงเวลาที่แดดไม่ร้อนจัด
ที่สุรินทร์ที่บ่ายสามแดดไม่จัดเหรอ
ค่ะ
ถ้ากรุงเทพเนี่ย คือแดดกับอุณหภูมิไม่คนละเรื่องนะ
ค่ะ
ผมเคยแต่ได้ยินว่าหน้าหนาวเนี่ยแดดมันแรง
แดดแรง ค่ะ
หน้าหนาวเนี่ยแดดมันแรง
ค่ะ
สุรินทร์บ่ายสามโมงแดดไม่จัดเหรอ
ค่ะ ที่ชี้แจงมานะคะ แต่ว่าเมื่อวันที่ สิบแปด นะคะ ต้องยอมรับว่าอุณหภูมิค่อนข้างสูง เราก็เลยช่วยกันควบคุมเวลาให้กระชับ แล้วก็ทำเพียงแค่รอบเดียว แล้วก็ให้ผ่าน ไม่ได้มีการต้องมาซ่อมหรือว่าแก้ไขให้มีการพับใหม่
อืมได้นับเวลาที่เด็กๆเขาเดินเข้าไปตั้งแต่เที่ยงไหมอ่ะ
คือ อืมค่ะ
ที่เขาไปรออ่ะ
ค่ะ
ได้นับเวลารวมไหม คืองานนี้เนี่ยมันจัดในยิมก็ได้นะ หรือจะเอาเต็นท์มากางก็ได้ใช่ไหม
อืม ค่ะ
ผมก็ถือว่าเป็นกิจกรรมน่าสนับสนุนนะ แต่เธอว่ายังไงต่อนะ
เธอบอกว่าก็ในฐานะที่ร่วมเป็นพยานในกิจกรรมนี้นะคะ จริงๆแล้วเป็นห่วงทุกคน รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ช่วยกันจัดงานขึ้นมาด้วย แต่ว่าทั้งหมดก็คือเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องชาวสุรินทร์
อืม อืม
ก็ขอชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจขอบคุณนักเรียนนักศึกษาและเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วย
ท่านผู้ชม เรื่องนี้มันจะจบกันยังไงแค่สถิติโลกไหมล่ะหรือยังไง ขณะที่รองผู้ว่าการด้านการตลาดในประเทศของการท่องเที่ยวประเทศไทยซึ่งเป็นเจ้าภาพร่วมอยู่ด้วยใช่ไหม
ค่ะก็ขอแสดงความยินดี
คุณถาปณีเกียรติไพบูลย์นะ
ค่ะ ก็บอกว่าขอแสดงความยินดีกับชาวสุรินทร์ในการบันทึกสถิติโลกทั้งยิ่งใหญ่นี้นะคะด้วยการพับตุ๊กตาช้างมากที่สุดในโลกได้รับใบประกาศนียบัตรการพับผ้าตุ๊กตาช้างมากที่สุดในโลกด้วยผ้าพื้นเมืองสุรินทร์จำนวน แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คนจาก Guinness World Record โดยทั้งนี้ก็มีกรรมการจาก Guinness World Record มาร่วมกิจกรรมด้วยก็คือมิสเตอร์คาซึโยชิคิริมุระ
อืม
คือครั้งก่อนเนี่ยล้มแชมป์เก่าไปครั้งก่อนทำไว้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตัวค่ะ
ปีนี้
ปีนี้ แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คน
ชาวสุรินทร์ทุบสถิติโลกสร้างบันทึกครั้งยิ่งใหญ่แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า
ค่ะ
คือนักข่าวที่สุรินทร์ท่านไปหาข้อมูลมาให้ผมหน่อย สถิติเดิม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตัวการพับ ผ้าพับช้างจากผ้าพื้นเมืองสุรินทร์ ประเทศไหนเขาทำไว้ ฮะ วานัวตัวไหม ฝรั่งเศส อิตาลี อาร์เจนตินา ญี่ปุ่น
ค่ะ
การพับ ช้างด้วยผ้าพื้นเมืองสุรินทร์สถิติเดิม
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตัวค่ะ
ประเทศไหนทำไว้เหรอท่านไปทุบสถิติโลกเนี่ย